สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตกับงานอีเวนต์ดีๆค่ะ วันนี้นะคะจะมีงานอะไรดีๆบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เวทีหนุ่มหล่อรักโลก Mr. Landscape International Thailand 2023 โดยปีนี้จัดเต็มกับแคมเปญ Better Together กลุ่ม New Gen รวมพลังมีใจไปด้วยกันกับงานอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกจิตสำนึกความรับผิดชอบให้สังคมและสิ่งแวดล้อมอยู่ยั่งยืน โดยการประกวดปีนี้ได้จัดทำเงินรางวัลพร้อมรางวัลมูลค่านับแสนบาท พร้อมรางวัลอื่นๆ อีก 15 รางวัล เช่นรางวัล Smile Society Eco-Friendly Inspiration และรางวัลที่เป็นแรงบันดาลใจต่างๆ เพื่อสานฝันให้เป็นจริงสู่เส้นทางบันเทิงและนายแบบอาชีพค่ะ โดยสำหรับการเก็บตัวผู้เข้าประกวดนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 21-22 มกราคม 2566 และรอบประกวดชิงชนะเลิศที่จะจัดขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่แฟนเพจ Facebook Mr. Landscape International Thailand และ Miss Landscape of the World ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงาน Pet Conference นะครับ แล้วก็มีผู้ร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนคณะกรรมการ แล้วก็เขาเรียกว่า PD ที่จะมาร่วมงานอยู่เบื้องหลังตอนนี้เต็มเวทีแล้วนะครับ เต็มงานแล้วนะครับเราจุดแข็งของเราก็คือยังรักษาคอนเซปต์หนุ่มหล่อรักโลก และก็นางงามรักโลกนะครับ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปีนี้เราอยากจะขึ้น top 5 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเวทีแกรนด์สแลมระดับประเทศให้ได้นะครับที่ผ่านมาก็ได้น้องๆเข้าในวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นนายแบบอาชีพ แล้วก็ต่อยอดโดยที่สามารถเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำเขาเรียกว่าเป็นนายแบบ เป็น YouTube เป็น ศิลปิน เป็นดารา เป็นนักร้อง หรือทำงานในวงการบันเทิงนะครับ หลายคนเลยครับสำหรับ Mister Landscape เนี่ยเราจัดมาอยู่แล้วปีนี้ก้าวสู่ปีที่ 4 เราก็open สำหรับ Miss Landscape of the World นะครับ ซึ่งเป็นเวทีแรกของประเทศไทยนะครับคอนเซปต์การจัดงานของหนุ่มหล่อรักโลก และก็นางงามรักโลกเนี่ยก็คือปีนี้ก็คือ Better Together เราจะไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันสร้าง เขาเรียกว่าสิ่งอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปรณรงค์กันนะครับ แล้วก็ไปช่วยกันเพื่อให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นในสภาวะที่ถดถอย แล้วก็ในสภาวะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับหนุ่มหล่อรักโลกเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องหล่อมากนะครับ ขอให้มีความมั่นใจบุคลิกดี แล้วก็สามารถไปต่อยอดในทำธุรกิจ แล้วก็จิตใต้สำนึกก็คือต้องเป็น เขาเรียกว่านักพัฒนานักจิตอาสานะครับ เพื่อต่อยอดในการทำงานสาธารณประโยชน์นะครับ สำหรับกิจกรรมของเรานอกจากงาน Pet Conference จบแล้วเราจะมีการเก็บตัว ของหนุ่มๆประมาณวันที่ 21 ที่ 21-22 มกรานะครับที่ชาโตเดอเขาใหญ่นะครับที่ เขาใหญ่แล้วก็จะมีรอบ final วันที่ 19 กุมภานะครับแล้วก็ในส่วนของ Miss Landscape นี่คือเราขยับวันที่ไปนิดหนึ่งเพื่อให้น้องๆได้เตรียมตัวครับเพราะทุกคนก็อยากจะประกวดเพิ่มขึ้นเราเลยเลื่อนวันเป็นวันที่ 18 เดือนธันวาครับ
ก็สวัสดีนะคะ ดรรณิดานกไทยเจริญนะคะ หรือว่านกไทยนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะที่พี่หมีได้จัดงานตัวนี้นะคะ
ครับ
Landscape Mr. and Mrs. นะคะ ก็นกไทยรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเกี่ยวข้องกับนกไทยคืออะไร เพราะนกเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ รักต้นไม้หรือธรรมชาติมากๆ คนรอบข้างก็จะรู้นะคะ แล้วด้วยผลิตภัณฑ์หรือว่าอาชีพที่ทำอยู่ก็สอดคล้องเกี่ยวกับการ
ครับ
ข้องเกี่ยวกับการธรรมชาติอะไรต่างๆ ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกว่า พอพี่มาเชิญมางานใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเราได้ร่วมกันผลักดันน้องๆ
ร่วม
หรือว่าคนยุคใหม่นะคะ โดยการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองของแต่ละคนนะคะ เพราะเด็กสมัยนี้ยุคใหม่ก็เป็นคนที่เก่งมากด้วยค่ะ อยากผลักดันให้น้องๆนำความรู้ความสามารถของตัวเองนั้นผลักดันแล้วก็ออกไปสู่สังคมนะคะ ช่วยกันมาร่วมกันทำสิ่งดีๆกันนะคะ ให้โลกนี้สังคมนี้น่าอยู่นะคะ โดยคนดีๆค่ะ
ก็ หมู่บ้านคริสตัลกรีนเขาใหญ่นะครับ ก็ยินดีที่ให้ น้องๆได้ น้องๆที่มีจิตที่จะเป็นจิตอาสารักธรรมชาติรักโลกนะครับ เพื่อพัฒนาตรงนี้ให้เป็นจิตอาสาให้ ไปทำสาประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เราก็เลยมีความยินดีที่อยากจะ ช่วยสนับสนุนตรงนี้โดยการ ใช้พื้นที่รีสอร์ทที่หมู่บ้านที่เขาใหญ่นะครับ ให้เป็นที่พักตลอดทั้งปีนะครับ ฟรีเลยนะครับ
ต้องขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ
อิงควัฒน์ ธนนทิติพัฒน์นะครับ ปีนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามารังสรรค์ทำมงกุฎให้กับ Miss Landscape นะครับ แรงบันดาลใจในการทำมงกุฎของ Miss Landscape ในปีนี้นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภูมิทัศน์ของภูเขายอดเขาที่มีความแหลม ซึ่งเปรียบเสมือนความฉลาดและความหลักแหลมของผู้เข้าประกวด Miss Landscape ในปีนี้นะครับ
ชื่อจตุพลครับ ก็ที่เล็งเห็นเวทีนี้เพราะว่าปีที่แล้วนะครับผมได้มีโอกาสร่วมงานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเป็นอยู่ในคณะทำงานของประมงพื้นบ้านเพื่อการพาณิชย์เนื่องจากธุรกิจผมก็มาจากสินค้าประมงทั้งหลายก็เล็งเห็นว่าหนุ่มหล่อรักโลกเนี่ยจะเข้าคอนเซ็ปต์มากเพื่อ ประมงและเกษตรเพื่อการยั่งยืนครับ
บริษัทพอมิตรโกลบอลจำกัดนะครับผมธนนท์วุฒิเดชาสินครับก็ มีความรู้สึกว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็การดูแลโลกของเราให้ดียิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการนะครับแล้วก็บริษัทของเราก็ได้ ผลิตสินค้าตัวหนึ่งขึ้นมานะครับหรือหลายๆตัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์พร้อมคอฟฟี่นะครับเป็นกาแฟดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะครับเมื่อเรามีสุขภาพแข็งแรงเราก็จะไปทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเพื่อส่วนรวมนะครับการช่วยสังคมนะครับในการที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเพื่อให้ แรงกระเพื่อมในการที่พวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะสร้างสังคมนะครับของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมวิทย์นะครับ จากผลิตภัณฑ์ตราใบหม่อนนะครับ
จากบริษัท
จากบริษัทไล่วิวเก็บตะวันนะครับ จะบอกว่าคอนเซปต์หรือแนวคิดในการทำงานเนี่ยครับของ Mr. Landscape และ Miss Landscape เนี่ยตรงกับบริษัทก็คือว่าเป็นเรื่องของการรักโลกนะครับ นึกถึงธรรมชาตินะครับ เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของตราใบหม่อนเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสารพิษเจือปนเป็นออร์แกนิกนะฮะ ดังนั้น การที่เรามาสนับสนุนเวทีนี้นะครับ มองเล็งเห็นว่าหนุ่มหล่อที่มาในการประกวดนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาว ที่มาประกวดในงานนี้นะครับ มีแนวคิดมีการที่จะนำความคิดไปในเรื่องของการเล่าโลกรักโลกรักธรรมชาติ ดังนั้นยินดีที่จะสนับสนุนตรงนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ปุ้ยเสาวภาเทพหัสดิน ณ อยุธยานะคะ วันนี้ปุ้ยก็มา 2 เวอร์ชันนะคะ คือมาเป็นผู้บริหารแบรนด์ Mix Dewa นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิกนะคะ คือรักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีความภูมิใจมาก แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมีด้วยคือ
ครับ
ได้มามีโอกาสปรับภาพลักษณ์ให้กับหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ คือการที่เราจะมีตำแหน่งหรือว่าดูดีเนี่ย ภาพลักษณ์นั้นสำคัญมากทั้งบุคลิกภาพภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากก็เลยยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในเวทีนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคิตตี้ค่ะกิติพรนันตานนท์นะคะจากบริษัท Ice Age ไอศกรีมจำกัดนะคะเป็นผู้ผลิตและก็ส่งออกไอศกรีมนะคะในประเทศไทย ก็จะบอก 2 ปีแล้วเราก็ได้อยู่กับพี่หมีมาแล้วก็เห็นว่าเวทีเนี้ยค่ะ
2 ปีแล้ว <chuckles>
Miss Landscape แล้วก็ Mr. Landscape นะคะเราได้ส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแล environment ของโลกเรานะคะจะได้อยู่กันอย่างแบบสงบและมีความสุขเพื่อลูกเพื่อหลานนะคะเพราะฉะนั้นทางเราก็ยินดีนะคะด้วยกับเราก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไอศกรีมแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่เป็นพืชผักผลไม้ไทยเอามาทำไอศกรีมส่งออกด้วยนะคะซึ่งเราก็ตรงคอนเซปต์กันแล้วเราก็ เห็นว่าเวทีเติบ
มีประโยชน์ใช่
มีประโยชน์กับเวทีแล้วก็เวทีนี้ก็มีประโยชน์กับคนส่วนรวมคนส่วนมากก็อยากให้เป็นเวทีที่อยู่ยืนยาวต่อไปแล้วก็ มีผู้สนับสนุนเยอะๆนะคะพี่หมีแล้วก็ขอให้แบบปังมากๆค่ะ
ครับใช่ ปังๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สั้น
ค่ะ อีทรัชดาพรเกตเทศค่ะ เป็น CEO ที่รัก CEO แล้วก็เป็นผู้บริหารมหามงคลฟิล์ม ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ อยู่กับพี่หมีตั้งแต่ปีแรก ในเรื่องของดูแลเรื่องชุดของชายหนุ่ม แล้วก็ปีนี้ก็ จะมาช่วยดูแล
ๆดูแลชุดสูท
ในเรื่องของชุดสูทแล้วก็ชุดราตรีของเด็กๆผู้เข้าประกวดที่จะเข้ารอบนะคะ แล้วก็ ชอบเวทีพี่หมีตรงที่ว่าเวทีพี่หมีสามารถที่ผลักดันเรื่องเกี่ยวกับการรักโลกร้อนค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่หมีมากนะคะ ที่ให้เกียรติทุกปีเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนพวรรณยุวยงดีนะคะ เป็น Director of Sales ของที่โรงแรมแห่งนี้ โรงแรมชื่อ Centra by Centara Government Complex ที่แจ้งวัฒนะนะคะ โรงแรมจะอยู่ในเครือ Centara ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้าการประกวดค่ะ เนื่องจากว่าโรงแรมก็ตรงตามคอนเซปต์ของทางโรงแรมนะคะ ก็คือเป็น Green Leaf Hotel เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็อุดมการณ์เดียวกันนะคะ
ครับ
ยินดีค่ะ เราก็พร้อมแล้วก็มีความมั่นใจ
ครับ
ที่จะสนับสนุนแล้วก็จัดงานต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณก็ในฐานะที่เป็น
ยินดีต้อนรับค่ะ
National Director นะครับก็ฝากเวที Miss Landscape of the World แล้วก็ Mr. Landscape International นะครับ สำหรับหนุ่มหล่อรักโลกและก็นางงามรักโลกนะครับเราจะ นำไปสู่ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปติดตามได้ทางเพจนะครับ Facebook Mr. Landscape International Thailand แล้วก็ Miss Landscape of the World นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม ไลฟ์ สดกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีถ่ายทอดไลฟ์สดนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คืองานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาให้คุณผู้ชมนะคะได้อัปเดตกันในปีนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ